ชัดเจนในความเป็นตัวตน ชัดเจนในจังหวะชีวิต แม่นยำในวาสนา อู๊ดซูมชะตา
สวัสดีครับ พี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชรมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงลิขิตชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสทุกปีนักษัตรนะครับ เป็นการออกคำทำนายภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสที่ถูกลิขิตชะตาในแนวทางการทำนายแบบทั่วๆไป หากท่านใดสนใจต้องการความชัดเจนในชะตาชีวิต ในรูปแบบของการถอดรหัสชีวิตที่สะท้อนจากตัวเลขส่งผลถึงคุณลักษณะเฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำว่าวาสนาชีวิต วาสนาคู่ครอง วาสนาการเงินโฉลกการงานที่ต้องการความชัดเจนในอาชีพ ตลอดจนข้อเด่นข้อปรับปรุง แล้วก็ภาพรวมประจำปีของปีจรนะครับพี่อู๊ดซูมชะตาแนะนำให้ดูแบบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของคำว่าภาคยกดวงเพิ่มโชค แล้วก็ภาคกันอุปสรรคในชีวิตแบบประจำปี ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ใช้ชื่อว่าอู๊ดซูมชะตาครับผม คราวนี้เรามาดูลักษณะ ที่ถูกลิขิตของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เวลาที่เราใช้แทนคนวันพฤหัสก็คือเราจะเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้า 6 นาฬิกาของ วันพฤหัสนะฮะ จนถึงนะครับตี 5ประมาณตี 5:59ของเช้าวันศุกร์นะครับ ถือว่าเป็นคนวันพฤหัส คราวนี้เรามาดูจุดเด่นนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคนที่เกิดวันพฤหัสถือว่าเป็นคนที่ชอบอธิบายนะครับเป็นคนที่ชอบอธิบายแบบไม่หวงวิชา แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลในอารมณ์รวมทั้งเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณธรรมในจิตใจถือว่าดีมากนะครับ เป็นคนที่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะถือเป็นคนที่รู้จักความรักความใคร่มาตั้งแต่เด็กแต่ก็มักไม่แสดงออก นะครับเรามาดูช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นดีกว่านะครับ วัยที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือในช่วงอายุ12ปีหรือย่าง13ปีนะครับช่วงนี้นะอายุย่าง12ปีหรือย่าง13ปีมักจะเป็นวัยที่มีความรักแบบเขาชื่นชมใครๆหรือรักใครมากๆด้วย นะครับเพราะนั้นโอกาสที่เขาเอง ระทึกใจในความรักของเขามันมีสูงนะครับผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ พอเรามาดูตอนอายุย่าง15ปีนะครับถือเป็นปีที่ต้องระมัดระวังในความรักของเขานะเพราะว่ามันจะออกในเรื่องของความรักในรูปแบบของคำว่าเขาแอบไปชอบใครหรือปลื้มใครนะครับแต่คนที่เขาชอบหรือปลื้ม นะครับกลับไม่สนใจเขา แต่กลายเป็นมีคนอื่นมาชอบและมาปลื้มเขาแทนมันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอ่ะคราวนี้พอเรามาดูตอนอายุย่าง16 ปีล่ะ16 ปีนี้ถือว่าเป็นช่วงของวัยรุ่นที่หัวเรียวหัวต่อนะเรียนจบไม่จบมาต้องระมัดระวังช่วงปีนี้เลยนะครับ อายุย่าง16 ปีมักจะเจอเรื่องหึงหวงหรือวุ่นวายกับเรื่องทางเพศนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะในปัจจุบันเนี่ยระวังภัยจากต่างเพศทำให้เกิดความทุกข์ใจได้อย่างหนักๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปกครองต้องดูแลก็คือช่วงตั้งแต่อายุ12ถึงย่าง16นะครับ คราวนี้เรามาดูช่วงที่อายุของคนวัยทำงานเนาะก็คือช่วงอายุ ย่าง27แล้วก็ย่าง36นะครับสองช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เขามักจะเครียดนะฮะเครียดในเรื่องของว่าถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกกลั่นแกล้งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เขาได้มาก็คือลักษณะของคำว่าเสียความรู้สึก นะครับอ่ะ แล้วจังหวะช่วงอายุย่าง37นะฮะถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะฮะของเขาก็คือเป็นปีที่เขามีโอกาสได้รับโชคใหญ่ลาภใหญ่หรือได้เรื่องทรัพย์สินสำคัญสำคัญ ทำให้เขาเองมีความภูมิใจนะครับ เลื่อนมาที่ช่วงอายุย่าง41นะฮะเป็นปีที่นะครับเขามักจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเปลี่ยนแปลงเพราะคนอื่นยิ่งเฉพาะเรื่องงานอาจจะเป็นการรับฟังมีการเปลี่ยนถ่ายถูกซื้อตัวอะไรประมาณนี้รวมถึงที่อยู่ด้วยนะครับ พอมาช่วงอายุ46นะครับมักจะเป็นปีที่นะฮะได้เกียรตินะฮะได้ ความประทับใจได้ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาฝันมานานๆโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จสูงนะครับหรือเป็นในเรื่องของคำว่า ชื่อเสียงเขาทำให้คนรู้จักมากขึ้น นะที่สำคัญก็คือความเป็นคนที่ไม่หวงความรู้นี่แหละนะมักจะทำให้เขาเสียเปรียบทางด้านผลประโยชน์นะครับ แต่สำคัญที่สุดเลยของคนวันพฤหัสนะโดยส่วนใหญ่แล้วของหายมักไม่ค่อยได้คืนนะรวมทั้งใครหยิบใครยืมก็มักจะไม่ได้คืนเหมือนกัน นะครับคราวนี้เรามาติดตามในส่วนของวันพฤหัส ปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับ วันพฤหัสปีระกาโดยส่วนใหญ่แล้วหากเป็นคนที่นะฮะมีการศึกษาสูงมักจะมีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทใหญ่ๆนะครับรวมถึงงานราชการด้วยนะครับในลักษณะของคำว่า งานที่เหมาะควรเป็นงานบริษัทมากกว่าเพราะว่าในส่วนของงานราชการ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหากับเจ้านายหรือบริวารหรือเพื่อนในเรื่องในส่วนการทำงานนะครับนิสัยเขาเป็นคนที่ชอบลงทุนนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่สมความปรารถนายกเว้นงานครอบครัวนะครับถ้าเป็นการงานที่ลงทุนควรจะเป็นงานลงทุนที่เริ่มต้นที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักเพราะว่าถ้าหากลงทุนในส่วนของการทำงานที่ใหญ่โตมักจะเกิดอุปสรรค แล้วก็ไปไม่ถึงดวงดาว เป็นคนที่มักจะนะครับเวลาทำงานอันนี้มักจะคิดถึงงานที่อื่นงานเรื่องอื่นนะครับมักจะใฝ่ถึงงานใหญ่ๆแต่มักจะทำไม่ได้หรือทำไม่ค่อยสำเร็จ นะครับเว้นแต่เขาเป็นคนที่เงินหนาเงินทุนหนาจริงๆนะฮะแล้วมีคนสนับสนุนจริงนะครับเป็นคนที่เหมาะกับงานซ่อมนะฮะงานซ่อมงานช่างแบบซ่อมของหนักๆนะครับสิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าสร้างตัวตนให้เขานั่นคือคำพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดนะครับหรือกริยาอาการของเขานะสร้างในเรื่องของความรักได้นะครับเป็นคนที่รักไปได้เรื่อยนะถ้าเขาถูกใจตรงไหนเขาจะแวะบ่อยนะแวะบ่อยแวะเวียนบ่อยไถ่ถามบ่อย นะครับเป็นคนที่ถ้าเจอคู่จริงนะครับ นะมักจะให้เขาลุกก่อน นะครับจึงจะยอมตกลงถือว่าเป็นคนที่สงวนท่าทีค่อนข้างเยอะฟอร์มจัดนะฮะ นะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าเป็นคนที่มีชั้นเชิงนะครับในเรื่องของความเจ้าชู้นะ ท้ายสุดนะครับฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการติดตามนะครับรวมถึงจะรบกวนแนะนำให้เพื่อนๆญาติๆนะฮะ ในส่วนของคำทำนายที่ถ้าท่านถูกใจนะก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หากต้องการดูแบบส่วนตัวมีค่าทำนายนะครับที่เป็นภาพสะท้อนชีวิตในเรื่องการงานนะครับการเงินวาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดรวมถึงภาคจิตวิญญาณและตัวตนที่แท้จริงเพื่อยกระดับจุดเด่นปรับปรุงจุดด้อยนะฮะ ให้โอกาสกับตัวเองให้มีความสุขแบบธรรมชาตินะครับ ในแนวทางความเป็นตัวตน นะครับพี่อู๊ดซูมชะตายินดีต้อนรับครับ